บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ที่น่ายินดีนะครับว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ไปกับทั้งพี่น้องคนพิการและผู้สูงอายุในช่วงต้นนั้นสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับก็ดังนั้นในขณะนี้ผมได้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ไปเคาะประตูตามบ้านนะครับไปดูว่ามีผู้สูงอายุท่านใดยังตกหล่นอยู่บ้าง
ก็ถือว่าเป็นการยืนยันที่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคุณวราวุธศิลปอาชาค่ะก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะคะตอนนี้ให้เร่งสำรวจผู้สูงอายุค่ะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะหรือว่าสำรวจผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้ซึ่งเฟสนี้จะได้รับเป็นเงินสดนะคะผ่านโครงการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของทางภาครัฐวันนี้ผู้สูงอายุเฮทั่วประเทศค่ะเงินสดมาแล้วใครบ้างจะได้รับสิทธิ์อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะล่าสุดค่ะวันนี้คุณวราวุธศิลปอาชาค่ะก็ได้มีการพูดถึงหลังจากที่มีการประชุมครม.นะคะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าวันนี้นะคะได้มีการกำชับในส่วนของทางกระทรวงพม.นะคะแล้วก็ในส่วนของสำนักงานพมจ.ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดให้เร่งสำรวจในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนี่แหละค่ะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับสิทธิ์ผ่านโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดในส่วนของเฟสกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากคุณวราวุธศิลปอาชานะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการเปิดเผยออกมานะคะจากกรณีของการเดินหน้าโครงการเงินหมื่นฟื้นฟูเศรษฐกิจในเฟสที่หนึ่งแล้วก็เฟสที่สองที่มีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองน่ะโอนตรงเข้าบัญชีเป็นเงินสดให้นะคะสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะและพี่น้องประชาชนนะคะในกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะกลุ่มนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทและตอนนี้มีการพูดคุยแล้วก็มีการสั่งการนะคะให้ทางพมจ.จังหวัดค่ะลงสำรวจพื้นที่นะคะว่ายังคงเหลือผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ และเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ ในการรับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทในเฟสต่อไป หรือว่าเฟสกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะได้รับเป็นเงินสด ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงพม.แล้วก็สำนักงานพมจ.จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศน่ะเร่งสำรวจนะคะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้ารับสิทธิ์นะคะในส่วนของโครงการเติมเงินหมื่นในเฟสต่อไปสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณวราวุธศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าในส่วนของพม.เนี่ยมีการประสานอาสาสมัครประจำหมู่บ้านของทางอพม.ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเตรียมที่จะเคาะประตูบ้านในการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อสำรวจนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ตกหล่นยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทน่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้เข้ามาร่วมลงทะเบียนผ่านโครงการกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วย วันนี้มีความชัดเจนนะคะ สัมภาษณ์ชัดเจนถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ยังมีผู้สูงอายุอยู่อีกจำนวนหนึ่งครับที่ยังตกหล่นจากการสำรวจหรือว่าบางคนนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายแล้วก็มอบให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ผู้สูงอายุหลายท่านนะครับยังไม่มีอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนแล้วก็ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับดังนั้นผมเองก็ได้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในทุกจังหวัดนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทีมพม.หนึ่งเดียวทั่วประเทศนะครับได้ประสานกับทางอาสาสมัครพม.นะครับหรือว่าอพม.ในการที่จะไปเคาะประตูแต่ละบ้านของผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าให้ไปเช็คก่อนว่าแต่ละท่านนั้นได้รับสิทธิ์นะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้เพราะอะไรถ้าหากว่าเป็นเพราะไม่มีอุปกรณ์สมาร์ทโฟนในการที่จะเข้าถึงนะครับผมเองก็จะได้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของพวกเรานั้นได้ลงทะเบียนนะครับทำการลงทะเบียนให้กับผู้สูงอายุในส่วนที่เหลือถ้าหากว่ามีกรณีโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งต่อไปนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนบนระบบออนไลน์ของรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ หลายท่านนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยก็สามารถมาช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็มาเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันของครอบครัวการหาหมอการเดินทางนะครับสิ่งอุปโภคบริโภคหลายอย่างก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ไปกับทั้งพี่น้องคนพิการและผู้สูงอายุในช่วงต้นนั้นสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับก็ดังนั้นในขณะนี้ผมได้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ไปเคาะประตูตามบ้านนะครับไปดูว่ามีผู้สูงอายุท่านใดยังตกหล่นอยู่บ้าง
เอาละค่ะคุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ จะอยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้ทางพม.
ก็ได้มีการสั่งการนะคะ ในส่วนของการสำรวจแล้วก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ท่านไม่มีสมาร์ทโฟนให้เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็รับเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ